สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้าครับ วันสุดท้ายของการทำงานของพี่ๆเพื่อนๆที่ทำงานกันแบบเป็นรายเดือนนะครับ ทำงานประจำกันนะครับ ส่วนผมเข้าสวนเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรรักในงานอาชีพรักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ จะพามาต่อท่อน้ำสปริงเกอร์ให้กับแปลงโหระพาเรากำลังจะปลูกเพิ่มมาเรื่อยๆครับ อย่างคลิปที่แล้วอย่างที่บอกครับ แล้วบังเอิญวันที่กำลังต่อแบตผมหมด ผมเลยไม่ได้ถ่ายให้แบตอ่อนครับ อุปกรณ์ก็คือง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนเราใช้นี่นะครับ เลื่อยตัดเหล็กครับ ถ้าเลื่อยที่ตัดไม้ ฟันเขาจะห่างเลื่อยแล้วมันจะดึงมือเรานะครับ ไม่สะดวกใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ หรือเดี๋ยวนี้เริ่มมีนี่ใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัดได้ถึงหนึ่งนิ้วนะครับ คือหนึ่งนิ้วก็คือท่อที่ผมต่อไว้แล้วนะครับ กับวาล์วน้ำนะครับสำหรับ แต่ถ้าเพื่อนๆถังน้ำความจุเยอะอย่างเช่น สองสามพันลิตร ห้าพันลิตร ไม่จำเป็นต้องมีวาล์วน้ำนี่ก็ได้นะครับ เปิดพร้อมกันทั้งแปลงเลยก็ได้นะครับ แต่ของผม ผมต่อโดยที่ผมมีถังแค่หนึ่งพันลิตรครับ ส่วนถังนี้ประมาณ อ่าสองพันลิตร ผมยังไม่เอาขึ้นไงครับ ตอนแรกผมมีหนึ่งพันลิตร ถ้าเราเปิดพร้อมกันแรงดันน้ำไม่พอก็คือเขาไม่หมุนนะครับ ถ้าหมดทั้งแปลง ผมจึงต้องใช้วาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำขนาดหนึ่งนิ้ว เพื่อถ้าเขาแรงดันน้ำไม่พอเราก็เปิดมาทีละร่องละร่อง ก็พอได้ครับ แป๊บเดียวเพราะว่าเราเปิดเกือบทุกวันความชื้นของดินเขาได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่นี่ครับ ตัดได้หนึ่งนิ้วก็คือ สะดวกนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ใช้งานท่อบ่อยๆก็น่าจะมีติดไว้นะครับ กับหัวสปริงเกอร์ครับ ของผมใช้เพื่อนๆถ้าเกิดมีความจุน้ำเท่าใกล้เคียงกับผมแนะนำให้ใกล้เคียงกับผมเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องทดทดลองเลยนะครับ ระยะจะอยู่ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับสองเมตรสามสิบครับ สองเมตร อ่า อันแรกสั้นหน่อยครับ สองเมตรห้าสิบโดยประมาณนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องทดลองเลยนะครับ ถ้าใช้ท่อ ท่อหลักเขาหนึ่งนิ้ว ลดมาสี่หุน เพื่อนใช้สองเมตรห้าสิบได้ครับ ซ้ายขวาได้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านนี้หนึ่งแปลง ด้านนี้หนึ่งแปลงนะครับ ใกล้เคียงกับผมนี่นะครับ ประมาณไม่ไม่เกินยี่สิบห้าเมตรนะครับ ใช้ท่อนิ้วเอาไหวครับ เอาอยู่ครับ หมุนหมดทุกตัวครับ แล้วเพื่อนๆ อ่า ผมวัดแล้วนะครับ เมื่อวานผมถ่ายแล้วแบตผมอ่อนก็เลยไม่ได้บันทึกไว้นะครับ จากนี่จากเสานี้มาเสานี้หัวนี้นะครับ สองเมตรห้าสิบครับ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบ แล้วน้ำเขาจะวนอยู่ ชนกันหมดเลยนะครับ ได้ทั่วแล้วครับ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องทดสอบ ถ้าแปลงใกล้เคียงผมใช้อันนี้ได้เลยนะครับ แล้วหัวสปริงเกอร์ครับ เห็นไหมครับ แนะนำจะแพงกว่ากันนิดหน่อยนะครับ นี่นะ ผมไม่รู้บริษัทไหนก็แล้วแต่ครับ อ่า เป็นรูปแบบนี้เนี่ย โอเคครับ เป็นรูปโค้งแบบนี้ บาง บางอันจะเป็นเหลี่ยมตรงนี้ครับ แล้วนี่เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโลหะนะครับ อันนี้หมุนดีกว่าครับ ราคาสูงกว่ากันนิดหน่อยครับ เพื่อนเห็นไหมครับ มันจะเป็นคล้ายๆสังกะสีนะครับ นี่ครับ เขาจะได้พัฒนาครับ แต่ผมซื้อมาครั้งแรก ก็อย่างที่บอกถูก เราก็นึกว่าเขาหมุนง่าย รู้สึกว่าบางตัวไม่หมุนไปเฉยนะครับ ไม่รู้สาเหตุอะไรครับ รูก็ไม่ตันนะครับ ยกตัวอย่างที่ผมใส่แล้วนะครับ นี่ครับ ผมอยากได้อันนี้เลยแล้วครับ แบบนี้แล้วครับ พอไปจริงๆไม่ได้ครับ หัวเขียวๆนี่ครับ แล้วก็เป็นโลหะคล้ายๆสังกะสีครับ ผมใส่ใส่สลับกันกับพลาสติก เพราะอันนี้ออกดีครับ มานี่ออกไม่ดีนะครับ นี่ไง ผมบอกเป็นใครทรงเหลี่ยม ไม่รู้เป็นของใคร ผมไม่รู้นะครับ เขาจะได้พัฒนาขึ้นใหม่ ผมก็เลยมาสลับนี่นะครับ ทำไมถึงสลับ ผมเอามาทดสอบหลายอย่างแล้วครับ ของผมกองเต็มเลยนะครับ บางอันน้ำหมุนใส่ หมุนใส่นิดเดียวเองครับ อยู่ใกล้ๆเองนี่ครับ ก็เราก็ถอดออก เพราะว่าแปลงเราอยู่กว้างรัศมีเกือบเป็นสิบเมตรครับ สองซ้ายขวานะครับ หมุนนิดเดียวแล้วก็คือมันก็ได้แค่ร่องกลางครับ ผมก็ลองมาทดสอบ อันนี้ได้ครับ ได้ ได้ซ้ายได้ขวา น้ำสม่ำเสมอครับ นี่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วแพงกว่ากันนิดหน่อยครับ ประมาณไม่ถึงหลักสิบบาทนะครับ แนะนำให้ใช้แบบนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆ ปลูกเพิ่มครับ โหรพานี่แนะนำกันนะครับ ถ้า อ๋อ ผมลองผิดมาแล้ว ผมเคยใช้ท่อสี่หุนนะครับ นี่ครับ ปล่อยไปกลางแปลงเลยนะครับ แปลงใครแปลงมันเลยนะครับ แล้วก็มีวาล์วน้ำนะครับ สรุปน้ำ อ่า สปริงเกอร์ไม่หมุนครับ เพราะว่า น้ำไปแค่สี่หุน แล้วไปออกสี่หุน แรงดันน้ำไม่พอ นี่ผมพลาดเองครับ ก็คือผมทดสอบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เลยต้องอุด ก็เสีย เสียทั้งวาล์วน้ำ เสียทั้งสามทางนะครับ นี่ครับ ที่ทำแล้วผิดพลาดนะครับ ทำไว้ทุกร่องเลยนะครับ แต่แรงดันน้ำไม่พอนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆทำอย่างที่ผมบอกครับ ใช้เส้นหนึ่งนิ้วก็โอเคนะครับ ลักษณะแปลงยาวไม่ถึงยี่สิบห้าเมตร ประมาณยี่สิบห้าเมตร สามสิบเมตรนะครับผม ได้ครับ หมุนหมดทุกตัวนะครับ แต่เพื่อนๆมีท่อนิ้วครึ่งอยู่แล้ว สายหลักอยู่แล้วครับ โดยที่ว่าไม่ได้ไปซื้อใหม่หรือว่าโอ้มีเงินเยอะ อยากได้น้ำแรงๆ ก็สามทางนิ้วครึ่งลดเหลือสี่หุนนะครับ น้ำจะแรงมากกว่านี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆทดสอบแล้วนะครับ หัวอย่างที่บอกคือหัวอย่างที่ผมแนะนำน่ะ เขาจะออกหมดเลยนะครับ น้ำก็คือกระจายพอดีพอดีนะครับ ซ้ายขวานะครับ ข้างหลักนู่นเอ็นหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปตอกใหม่ดินแข็งนะครับ เดี๋ยวจะเปิด ให้ดิน ชุ่มน้ำดินนุ่มดีกว่านี้จะตอกหลักลงอีกใหม่หน่อยนะครับ รู้สึกว่าหลักเอ็นไปเอ็นมาอยู่นะครับ เขาจะกระจายซ้ายขวาซ้ายขวาพอดีนะครับ ด้วยสายตานะครับ ถ้าในกล้องก็เห็นน้อยหน่อย แต่ว่าได้พอดีเลยนะครับ ซ้ายขวานี่ครับ แนะนำนะครับ แพงกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่งั้นไอ้ที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยดีนะก็อาจจะปรับปรุงขึ้นก็ มันมีหลายบริษัทครับไม่ได้ไม่ได้ว่าเขานะครับ อาจจะไปใช้งานคนละอย่างกัน เขาอาจจะ หมุนน้อยหน่อยเพื่อต้นไม้อยู่ประมาณนี้อะไรครับ แต่ของผมต้องการน้ำกระจาย ให้ทั่วกันนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ